โควิดมันทำร้ายปอดครับเนาะคิดถึงเธอตลอดเลยสิไม่มันทำร้ายใจครับเนาะ อ่านี่เขาขอใช้เป็นตาดำช้ำชารอสักหน่อยครับเนาะโอ้ยเดี๋ยวมารอดอกได้หยอกมันได้หยอกได้ติดตามวันตอนนี้ครับเนาะ อ่านี่เขาอารมณ์เป็นต่อรูปหล่อเป็นเราแต่ผมมีตั้งสองโอ้ยหนักใจเยอะหนักใจเยอะอ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเพื่อเป็นการเสียนาฬิกาพามโอ้ย เสียเวลาครับเนาะ นี่ครับนะเขาเรียกว่าอึ่งแม่ไข่หรืออึ่งแม่มันครับเนาะโอ้ยน่าแซ่บกว่านี้มันก็ไม่มีแล้วฤดูนี้ครับเนาะฤดูอึ่งต้องไปไต่อึ่งฤดูเก็บเห็ดก็ไปเก็บเห็ด หน้าไส้เบ็ดผมกับไปไส้เบ็ดกันที่ชอบที่สุดคือน่ารักครับ
เอาอัน
ป๊าดเถอะ
อันประกัน อาจจะเฮาเฮาเฮามันแบ่งมาแล้วบัด
เขิน อายจังไรโอ้ยจังเลยครับเนาะ
เขาไปเอาพบตัวรอกันพะนะ
ฝากคุณคำจังไรรู้สึกเป็น อืมฝากกลุ่มคนจังไรสิบแปดบทเลยครับเนาะสโลแกนของเขามีอยู่ว่า
ตายบ่ซั่นเนาะ คือจังกัน ตัวนี้
เขาเรียกว่าอืมเอาแค่ๆคือ
บ่พวกนั้นผม บอกไปอีกว่า เขาเอาไปที่มหันพะนะ
เป็นไอ้ครับว่า
แล้วซุ่มไปยอดมาเอาไปมัน
ติดแฮชแท็กไปเลยนะครับเนาะคือ
บาดเขามาเอาอีกต่อกันมานะเขาตายบ่ซั่นเนาะ
รูปหล่อครับเนาะอืม
นี่แหละบ่ซั่นเนาะ
จริงใจครับจังไรแม่งทุกเวลาคือผมเองครับเนาะกลุ่มคนจังไรสิบแปดบวกฝากนะครับฝากติดตามและติดใจเขาตั้งใจจริงจังครับเนาะ
คือรอกัน
ไม่เน้นคลิปโป๊ไม่เน้นคลิปอนาจารครับเค้นแค่คำพูดเฉยๆได้นะครับในช่อง YouTube หรือช่อง Facebook นี่ได้หมดครับเนาะแค่เราไม่ลงคลิปโป๊หรือภาพอนาจารครับเนาะภาพโป๊ภาพเปลือยไม่เอาครับเนาะมันจะผิดกฎของเขานี่แค่พูดคำพูดเฉยๆอาทิเช่นว่า สี่แซ่บเดี๋ยวพูดได้หมดนะครับเนาะอ่านี่ครับกินขี้ซี่นอนได้หมดครับเนาะมันเป็นแค่คำพูดเฉยๆไม่เราไม่เน้นภาพอนาจารครับภาพโป๊ภาพเปลือยมันจะไม่ได้มันผิดกฎของ YouTube ผมเคยโดนบล็อกมาครั้งนึงครับเนาะผมจะสอนคนไอ้ผมสอนวิธีการดูคลิปโป๊นะครับเนาะผมจบมาจากนี่นะครับเนาะไม่ใช่ไม่ได้มาง่ายๆนะครับวิธีดูคลิปโป๊นี่สนใจ เม้นใต้คลิปครับเนาะผมเป็นอาจารย์นะครับว่าง่ายๆผมเก่งนะครับเรื่องคลิปโป๊บ้านเรานี่บ้านนอกบ้านนาดูไม่ได้หมดปกติจะดูใน YouTube ไม่ได้ครับมันมีเคล็ดลับ ถ้าอยากรู้นี่ติดตามแล้วก็ติดใจเขาด้วยเขาจะเผยมาเป็นระยะเป็นละลอกเป็นละลอกครับนะแต่ยังไงก็ฝากด้วยนะครับกลุ่มทำจังไรสิบแปดบวกครับนะสโลแกนเขาคือรูปหล่อครับนี่ละจริงใจครับนี่ละจังไรแม่งทุกเวลา <coughs> อายกันล้อนะนี่แหละครับผมเป็นคนดูแลกลุ่มเปิดกลุ่มมาไม่กี่วันนี่เออไม่ไม่กี่เดือนนะครับนะมีผู้ติดตามทั้งหมดก็ประมาณ เจ็ดแปด คนครับขนาดพวกซองดูหีก็ยังว่าหีว่าแตกครับในชั่วโมงนู้นซองดูหีชั่วโมงนี้ต้องผมแล้วแหละ <laughs> ไม่อยากจะพูดครับเนาะ ขนาดนี้ก็เอาง่ายๆนะครับ คนที่จะเปิดมีปีเปิดเพจหรือสร้างกลุ่มขึ้นมานี่ เอาง่ายๆผมอ่าไม่ไม่ไม่ขออันนี้นะครับเนาะคือถ้าพลาดไม่พลาดพิงนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับเนาะ อย่างพวกฮักสุวรรณเนี่ยเพจฮักสุวรรณอย่างนี้ไอ เพจอะไรนะ ดาว TikTok พวกนี้เขายังเปิดกลุ่มเข้ามาเขาเปิดกลุ่มสร้างกลุ่มเนี่ยเขาก็มีผู้ดูแลนะครับเขายังผู้ติดตามแค่ไม่กี่ร้อยเองนะครับนี่ผมเปิดไม่ไม่กี่เดือนมีผู้ติดตามเจ็ดแปดคนแล้วโอ้ยก็ไม่ใช่ย่อยนะเราเนี่ย รูปหล่อครับเนาะจริงใจจังไรแม่งทุกเวลา <laughs> ไอ้กันร้อนนะนี่แหละครับสโลแกนเขาครับเนาะฝากด้วยเขาก็ติดตามติดใจเขาด้วยนะครับเนาะโอ้เขาตั้งใจจริงจังครับเนาะอ่าไม่พูดพร่ำทำเพลงเพื่อเป็นการเสียนาฬิกาฝากอีกอย่างหนึ่งครับเนาะฝากติดตามเลยครับออมสินหนูนาเพจนะครับเรียกว่าแฟนเพจนะครับเนาะก็จะเป็นเพจสร้างเพจไม่ใช่สร้างง่ายๆนะครับเนาะผมทำไมผมทำอะไรผมเก่งเขา ไอ้กันร้อนเนาะแล้วฝากทางติดตามช่องติดตามทาง Facebook นะครับออมสินชุมภักดีตามและติดใจเขาผู้ติดตามก็พันสี่คนอื่นเขาไปผมเป็นหมื่นละโอ้แต่ผมไม่ได้ครับผมไม่รับถ้าสาวสวยๆผมจะรับ add เขานะครับนะปกติคัดติดตามสร้างจากการที่ไม่รับ add นะครับคือเราไม่รู้อย่างเงี้ยผมไม่สนใจคนสวย add มาผมรับครับทำไมล่ะผมหล่อครับเนาะเอาง่ายๆครับเอาที่ใจเขาสักคำเนาะสมมติเราชอบผู้หญิงคนหนึ่งสวยสวยสวยมากๆแล้วเขาเรา add เขาไปหาเขาเพื่อไปขอเป็นเพื่อนเขาเนี่ยถ้าเขาไม่รับ add เราจะเสียใจไหมเหมือนกันครับใคร add มาหาผมเนี่ยมีแต่คนงามๆผมรับหมดครับผมไม่ต้องการผู้ติดตามผู้ติดใจผมยศกดไลค์กดติดตามยศถูกใจผมไม่ต้องการผมต้องการแค่ถูกสี